เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็นนิสสันนะครับ A32 เครื่องเกียร์ดีเล่มครบรถสวยๆเลยผมไปใช้งานต่อได้เลยครับ ภาษี 67 รถสภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ กับราคาเพียง 29,900 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับราคาจักรยานเลยทีเดียว ของเครื่องสวยๆนะครับ ขาหน้าตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมๆบางๆไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง V6 2000 cc แรงๆครับขับดีวิ่งดีแน่นอนตัวแรงแม็กสวยยางดอกดีใช้กันอีกยาวครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภายในเบาะหนังมีขาดบ้างนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย เบาะหนังมีขาดบ้างครับพอขายตามสภาพนี้เลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลยังสวยครับ สีสันยังเงามีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุด ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ